ภาษาพาเพลิน Kumusta สวัสดีค่
Kumusta 你好
Have you ever been to Philippines? อาจารย์เฉินเคยไปประเทศฟิลิปปินส์หรือเปล่าคะ
ยังไม่เคยไปเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราไปประเทศฟิลิปปินส์กันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
ในที่คุณบอกว่าถ้าพาผมไปประเทศฟิลิปปินส์นะครับทำไมพามาร้านอาหารนี้นะครับ
ก็ก่อนที่จะไปประเทศฟิลิปปินส์จริงๆนะคะอาจารย์เฉินนี่เลยค่ะอาจารย์เฉินอันสั่งมาให้อาจารย์เฉินลองชิมนะคะ 3 อย่างด้วยกันค่ะ อันนี้คือ adobo นะคะ แล้วก็ sinigang แล้วก็ pancit ค่ะ Traditional food อาหารพื้นเมือง
特色小吃อาหารพื้นเมือง
อาหารฟิลิปปินส์นะคะจะรสชาติไม่จัดค่ะ แล้วก็จะใส่เครื่องเทศน้อยกว่าอาหารบ้านเราค่ะ อย่างจานนี้นะคะ รสชาติเป็นยังไงต้องให้อาจารย์เฉินลองชิมค่ะ
รสชาติจะออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับ酸เปรี้ยว
Sour เปรี้ยวค่ะ ได้ทานอาหารฟิลิปปินส์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมจะตีตั๋วไปประเทศฟิลิปปินส์ยังคะ
ก่อนไปฟิลิปปินส์นะครับผมขอแวะไปชิมอาหารมาเลเซีย
สิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซีย
ถ้าไปเยอะขนาดนั้นนะคะ เห็นทีต้องลางานสักเดือนหนึ่งอะค่ะ สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี